สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Weekly Meet กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็พี่จะมาพร้อมกับคำถามเช่นเคยคำถามที่น้องๆถาม ใครพร้อมจะมีคำถามอะไรก็สามารถส่งมาได้ตามอีเมล Nuntawat underscore design at hotmail dot com ถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะถามตรงคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้ พี่จะตอบอย่างตั้งใจ วันนี้คำถามที่มาเนี่ยเป็นคำถามที่เราเราเจอกันมาโดยตลอด เป็นคำถามที่พี่อ่ะเจอแล้วก็เป็นคำถามหน้างานทุกครั้งเนี่ยเวลาที่เราสอนในเรื่องของการวาดรูป น้องมักจะถามว่าคือเขาท้อแท้เขาวาดไม่สวยยังไงเนี่ยหนูก็วาดสู้คนอื่นไม่ได้ มันเกิดจากประสบการณ์ว่าคนบางคนอ่ะเวลาน้องผู้หญิงมาเริ่มเรียนหรือน้องผู้ชายหลายๆคนมาเริ่มเรียนเนี่ยมักจะเห็นเพื่อนข้างๆเขาวาดรูปค่อนข้างสวยพอมันอยู่ในห้องเรียนเนี่ยเราก็ฝึกพร้อมกันแน่นอนว่าเพื่อนอยู่ดีๆเฮ้ยทำไมคนนี้มันวาดเก่งกว่าเป็นเหมือนกันตอนขณะที่พี่เรียนก็เป็นเหมือนกันพี่เรียนสถาปัตย์วาดรูปใหม่ๆเนี่ยพี่ก็จะมีเพื่อนในห้องเหมือนกันเพื่อนในห้องบางคนก็เป็นรุ่นพี่ที่เขาเขาค่อนข้างเก่งกว่าเราคือจริงๆพี่สอนมาจนถึงทุกวันนี้สอนมาปีนี้น่าจะตกปีที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ละสอนมา ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีละบอกได้เลยว่าในชีวิตพี่ยังไม่เคยเจอคนที่มีพรสวรรค์เลยต้องบอกก่อนว่าคนที่มีพรสวรรค์เนี่ย พรสวรรค์สำหรับพี่หมายถึงว่าเกิดมาแล้วมัน born to be เลยอะทุกอย่างกระบวนการความคิดมันใช่เขียนแล้วมันใช่จริงๆเลยมันไม่มีมันมีแต่การพัฒนาทำไมบอกพรสวรรค์ไม่มีมนุษย์เกิดมาแล้วมันพูดไม่ได้ทุกคนบางคนพูดได้เร็วบางพูดได้ช้าบางคนพูดติดอ่างบางคนกว่าที่มันจะขยับทุกอย่างเข้ามาได้สู่ปกติเนี่ยมันต้องใช้เวลาใช้อะไรทุกอย่างแต่สุดท้ายแล้วทุกคนพูดได้หมดทุกคนเก็ตไหมครับแต่มันจะช้ามันจะเร็วระหว่างทางมันจะเป็นยังไงและบั้นปลายสุดท้ายแล้วทุกคนเข้าใจหมดทุกคนเพราะฉะนั้นการวาดรูปมันเหมือนกับการฝึกภาษาเหมือนกันเลยแต่มันเป็นภาษาทางลายเส้นลายอะไรพวกเนี้ยคนที่เขาวาดมาก่อนเราอ่ะมันไม่ใช่ทำบุญมาไม่เท่ากันนะมันเป็นแค่เขาอ่ะมีชั่วโมงเลเวลในการวาดทุกครั้งที่เราวาดรูปอ่ะมันจะนับเป็นหนึ่งวินาทีทุกครั้งที่เราวาดรูปมันจะเริ่มเป็นหนึ่งวินาทีบางคนเนี่ยเขาใช้เวลาอยู่กับเลขอยู่กับฟิสิกส์อยู่กับชั่วโมงพวกเนี้ยเขาใช้เวลาวาดโดยตลอดเพราะฉะนั้นชั่วโมงบินกับชั่วโมงที่เขาใช้เวลา experience ที่มันอยู่ในเนี้ยมันใช้ experience นานกว่าเรามาก่อนเพราะฉะนั้นเขาจะผูกพันเขาจะเข้าใจปากกาเขาจะเข้าใจดินสอเขาจะเข้าใจลายเส้นเข้าใจมากกว่าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันอยู่นานปุ๊บมันเคยวาดอะไรที่เข้าใจบางคนเคยวาดรถบางคนไม่เคยวาดรถบางคนเคยวาดแต่ตัวการ์ตูนอย่างเดียวเลยบางคนเคยวาดแต่รถอย่างเดียวเลยไม่เคยวาดตัวการ์ตูนเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าพี่สอนการ์ตูน ไอคนที่วาดการ์ตูนมาก่อนเนี่ยมันก็จะเก่งกว่า เพราะว่ามันได้ประสบการณ์มามากกว่า ส่วนไอคนที่วาดเป็นแต่รถมันก็จะวาดรถเก่งเลย แบบ Initial D อ่ะ Initial D เขาจะวาดคนไม่เก่งเท่าอาจารย์หลาย ๆ คนที่เขาวาดอาจารย์จุนจิอิโตะเขาก็จะวาดแนวผีได้เก่งกว่า วาดแนวน่ากลัวได้เก่งกว่า อาจารย์หลาย ๆ คนโทริยามะเขาก็จะวาดแนวแอคชั่นได้มากกว่า เห็นไหมทุกคนมันมีทางของมันที่เขาถนัดและเขาชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนชอบวาดรถก็วาดรถได้ดี กลายเป็นว่าพี่สอนรถก็วาดรถได้ดีไอ้คนวาดคนก็ไปอิจฉาคนวาดรถ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอกเลยว่าถ้าคนที่วาดรถเก่งๆเขาสามารถวาดคนเก่งได้ไหมพี่บอกเลยว่าเขาสามารถวาดคนเก่งได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะสุดท้ายมันก็จะวกกลับไปวาดรถเหมือนเดิม สุดท้ายเวลาว่างอะไร มันก็จะวาดรถ ไอ้เวลาว่างนี่แหละ คือตัวที่มันเป็น keyword ของพรสวรรค์ เวลาว่างหลายคนอยากจะเก่ง เก่งอะไรก็ตามเนี่ยมันมีเคล็ดลับความเก่งอยู่ง่ายๆเลยคือทำให้มันเป็นพฤติกรรม เป็นนิสัย เป็น usual ของเราที่มันเป็นทุกวันอะเหมือนเราตื่นนอนทุกวันเราอะไรทุกวันใช่ไหมพอมันเป็นอย่างเงี้ยเราวาดรูปเบื่อๆเราก็นั่งวาดรูปเล่นทุกวัน เรามีความสุขเฮ้ยวันนี้ตื่นมาเรานั่งวาดรูปรถเล่น เรานั่งออกแบบรูปรถเล่น พวกเนี้ยมันจะกลายเป็นพอการฝึกมันมาพร้อมกับความสุขอะมันจะไม่มีช่วงเวลาเราจะไม่ได้นับช่วงเวลาละเหมือนกับเวลาเราคุยโทรศัพท์กับแฟนเราที่เราคุยได้ถึงตีสี่หันมาตีสี่แล้วเหรออุ้ยยังไม่ไม่นอนสักทีอันนี้คือช่วงเวลาแห่งความสุขช่วงเวลาแห่งความสุขเหมือนตอนเราไปเที่ยวอ่ะโหผ่านไปสิบวันแล้วโอ้แป๊บเดียวเองเนี่ยแค่คือช่วงเวลาแห่งความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปจู้จี้จุกจิกกับสิ่งที่เรากำลังฝึกมาเราปล่อย timing เราปล่อยความรู้สึกของมันอ่ะเดี๋ยวมันจะมาเองแล้วอย่างหนึ่งก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องวาดเก่งทุกๆอย่างแต่เราเข้าใจสัดส่วนและเข้าใจทุกอย่างเราจะชอบวาดอยู่ไม่กี่อย่างในประเภทเนี่ยบางคนชอบวาดเป็น Product ก็จะชอบวาด Product อย่างเดียวไม่ได้หมายความว่าคนที่ชอบวาด Product อย่างเดียวอ่ะจะต้อง เอ็น ไอ ดี Industrial Design บางคนเรียน เอ็น สทก็ได้เพียงแต่ก็เขาชอบวาดรถเขาชอบวาดต่างๆเขาก็สามารถเป็นคนออกแบบบ้านได้ดีก็ได้การสเก็ตมันหมายถึงว่าเขาถนัดแล้วชินกับมือแล้วมีความสุขกับการพัฒนาอะไรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเลยค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วมีความสุขกับการวาดการวาดของนักออกแบบนี่มันจะต่างจากการวาดภาพเหมือนการวาดภาพเหมือนคือการเอามาแล้วทำยังไงก็ได้ให้ภาพของเรามันเหมือนที่สุดแต่การออกแบบคือทำยังไงก็ได้ให้สิ่งที่เราคิดพัฒนาการความคิดทางการออกแบบแล้วมันสามารถสัมพันธ์กับมือแล้วออกมาเป็นสไตล์แบบที่เราเข้าใจเพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเรามีต้นแบบจากใครเราดูอะไรมาเยอะๆเดี๋ยวมันจะมาเป็นสไตล์ของเราเองมันจะถูกพัฒนามาจากคนสอนของเราอีกทีหนึ่งถ้าคนสอนเราหลากหลายเราก็จะได้ความหลากหลายของมันมาแล้วก็พัฒนาด้วยความเป็นตัวเองอีกทีเดี๋ยวคลิปหน้าพี่อาจจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของลายเส้นต่างๆที่มีคนคุยเยอะว่าสถาปัตย์ทำไมต้องลายเส้นแบบนี้แบบนี้ได้ไหมอะไรพี่จะแยกออกมาเป็นแต่ละประเภทให้ดูเนาะเออสำหรับคลิปเนี้ยขอบอกสำหรับน้องที่ฝึกฝนและน้องที่รู้สึกท้อแท้ว่าจริงๆเราไม่มีอะไรคุณมีความสุขกับการวาดไปเรื่อยๆมันจะดีไม่ดี บางทีเดี๋ยวมันจะค่อยๆออกมาเอง แล้วก็มีความสุขกับการพัฒนาทุกที่เป็นที่วาด วาดไม่สวยไม่เป็นไร ก็วาดมันเข้าไป วาดมันเข้าไป ขอให้วาดแล้วมันมีความสุข วาดแล้วมันโอเค บางคนบอกไม่มีความสุขก็มันไม่สวย ไม่ไม่ค้นหาไป ถ้ามันไม่สวย ฟอร์มมันไม่ได้ ก็เป็นในฟอร์มที่เรารู้สึกบิดไปเลย เปลี่ยนบิดมุมมอง บิดนิดนึง เฮ้ย สวยว่ะ มุมนี้เป็นเอกลักษณ์ของเราอ่ะ ก็ยึดถือไว้เลย เพราะเราเรียนออกแบบ เราไม่ได้เรียนเขียนภาพให้เหมือนทุกอย่าง เราเรียนออกแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่อยากให้ทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเอง แล้วก็มีความมั่นใจ มีความรู้สึก มีความสุขกับการวาด มีความสุขกับการได้คิด มีความสุขกับการออกแบบ แล้วความสุขมันจะพาเราไปสู่สิ่งต่างๆ ลายเส้นมันจะถูกพัฒนาไปตามความรู้สึก แต่มันจะถูกพัฒนาได้ก็ต่อเมื่อเราอะใช้ชีวิตอยู่กับมัน เราปล่อยมันออกมาเรื่อยๆ การปล่อยให้มันออกมา มันจะทำให้เราอะพัฒนาไปเรื่อยๆ โอเค ขอให้น้องสนุกกับลายเส้นในทุกๆวันที่ฝึกฝนครับ แล้วเจอกันครับ